เพิ่มพลังก่อนครับ เพิ่มพลังก่อน คันครับ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นอ่าเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจอยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจอยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ รอเข้าร้านแสดงจ้า หลังจากที่รับมอบอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ
มันหนักง่ามันเห็นยังไม่เป็นดอก
กำลังแซวกันอยู่นานๆ ในรอบ
มันหนักง่ามัน
กี่เดือนพี่ <laughs> ในรอบกี่เดือนนะ
ครับผู้
<laughs> ในรอบหลายเดือนเนาะ ที่ได้มาแสดงแบบเอ่อครบครันแบบ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมนะครับ
เพื่อนๆพี่ๆเยอะมาก
ท่านนายกมนตรี
นู่นค่ะ อ้อมหมุนหลวงควงหลวงควงเลย
แก้วครับผมนะครับผู้อำนวยการคณะ
หลายแห้งค่ะ
งานนะครับ
โอ้ยแม่นทวะ แม่นขี่
นะครับตรวจราชการ
ใช่อยากเตะบอลเห็นลูกบอลอยากเตะบอล
บริหารพร้อมคณะครับผมนะครับ
เอาได้ไอ้ด้าไอ้ด้า หนึ่งสองสามไอ้ด้าไอ้ด้าไอ้ด้าเฮ้ย
นะครับทีนี้ก็นะครับก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับในโครงการ นะครับโควิดก็แนวโน้มที่จะ
ดูค่ะนี่พี่สีตา เดินวนตามน้อง
เงียบสงบนะครับก็แต่โครงการนะครับโลกของช้างนะครับก็ยัง
นี่พี่ทองแท่งพี่ทองแท่ง
นะครับเปิดรอต้อนรับนักเที่ยวและนักท่องเที่ยวอยู่ที่เดิม
นี่ไอดา
นะครับชมในโครงการโลกของช้างครับผมนะครับสำหรับในบริเวณ
หลายๆเชือกก็อาบน้ำค่ะ
นะครับโครงการโลกของช้างนะครับเปิดทุกวัน
ลูกชายเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็พากันมา ยืนกินหญ้าค่ะ
นะครับเปิดทุกวันนะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับสำหรับกิจกรรมการแสดงของช้างนะครับก็มีนะครับ
ใจสิขาดละเด้
ที่รอต้อนรับนักเที่ยวรอบวันหนึ่ง นะครับสองรอบด้วยกันนะครับก็จะมี นะครับช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย นะครับรอบเช้าก็สิบนาฬิกาครับผมนะครับ บ่ายก็สิบสี่นาฬิกา นะครับก็เปิดรอต้อนรับท่องเที่ยวนะครับทุกวันนะครับแต่ช่วงที่นะครับโควิด สิบเก้า นะครับก็มีมาตรการในการควบคุมนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนภายในโครงการ
อร่อย
นะครับสวมใส่แมสนะครับผมแล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับ ก็เราต้อนรับทุกท่านครับผมนะครับโดยไม่มีวันหยุดนะครับ ครับช่วงนี้นะครับความพร้อมต่างๆนะครับสำหรับการแสดงช้าง นะครับก็ ท่านก็คงอยากจะชมการแสดงช้างแล้วนะครับ ตอนนี้นักแสดงก็พร้อมที่จะ โชว์ความสามารถนะครับความแสนรู้ให้กับ นะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนนะครับวันนี้ถือว่าท่านให้เกียรติมานะครับเยี่ยมเยียนมาเป็นกำลังใจนะครับมาช่วยกันดูแลช้างไทยนะครับอนุรักษ์สัตว์ใหญ่สัตว์โต สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรา นะครับ ก็ช่วยเหลือความเป็นอยู่ของคนช้างนะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผมนะครับ เราช้างครับผมนะกราบขอบคุณนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งเลย ครับตอนนี้ก็นะครับความพร้อมต่างๆนะครับก็ขอบคุณครับ
เอ๊ะเอ๊ะพี่แท่งอยู่กับพี่แท่งกันเป็นไงดูดิ นี่
<laughs>
อีเมตัวแตก กำลังจะเข้า
ครับเวลาที่ท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วครับสำหรับการแสดงช้างครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับน้องช้าง
เดี๋ยวแม่นางจะเข้าไปถ่ายข้างใน เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ
นะครับเชือกแรกในตำหน้ามีชื่อว่าน้องบ่อพลอยนะครับ เชือกที่สองน้องแสนคำครับผม แล้วก็อีกหลายๆเชือกก็โหมากันเยอะเลยนะครับ ช้างทุกเชือกครับผมนักแสดงก็อยากจะมาโชว์ความสามารถความแสนรู้ให้กับนักเที่ยวที่มา
ช้างแสดงเรานะคะ
เยี่ยมเยือนนะครับได้ดูได้ชมได้เห็นถึงนะครับความสามารถและก็ศักยภาพของช้างสุริของเรานะครับ
มาเยอะค่ะ มาเยอะ มาเยอะจนตีโค้งไม่ได้ ไม่รู้จะตั้งกี่แถว
อ่าเดี๋ยวหน้าครับผมแย้มหันหน้าไปทางนะครับ คณะเลยนะครับผมปัดท้ายมาก็ได้เนาะ นะครับ โอเคครับพี่เชื่อครับโชว์ตัวเกษตรแล้วก็หันหน้านะครับไปหาท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านพลตรีทีแก้วแดงครับผมผู้อำนวยการสำนักตรวจราชการสำนักงานจเรทหารพร้อมคณะครับผมแล้วก็สวัสดีทำความเคารพด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครั
นี่แม่สายฟ้า
บ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมนะครับสุภาษาบอกว่าช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ลานแสดงช้างรอบแรกประจำวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
บรรยากาศค่ะ ช้างเยอะคึกคักคึกคืนมาก
นี่ก็เป็นการทำความเคารพนะครับจากนักแสดงสุภาษาครับผม
เอ อ
นะครับหลังจากทำความเคารพเสร็จต่อไปก็จะเป็นการนะครับทักทายนะครับท่านผู้มีเกียรติกันต่อนะครับ
น้องออกไปแล้วนะคะเพราะว่าเราจะ
ทักทายประมาณไหนก็รับชมกันต่อเชิญครับ
ให้ช้างเด็กๆกันทักทายกันนะคะ เออคุณแม่ตัวโตแม่ค่อนข้างจะทำอะไรลำบาก
หลงลืมกันหรือยัง
ดูพี่ไอด้ารอก่อนค่ะพี่ไอด้าเรา
เซฮัลโหลยกสองข้างหน้าทักทายท่านผู้มีเกียรติครั่บผม
นี พี่ไอด้า
นี
อ่า
ท่านด้วยความยินดียิ่งเลยนะครับต่อไปก็มาโชว์ความน่ารักน่ารักกันต่อครับผม
นี่ไอด้าเอ้ ย นี่พี่ไอด้า
ครับ
เพราะว่าลูกชายไปรอข้างนอกนะ เออดูดูดูทางนู้นช้างฟงช้างแฝดเยอะแยะเลยค่ะ มาเพียบเลย
ประมาณนี้นะครับการทักทายขอบคุณท่านครับปรบมือให้กำลังใจให้กับช้างด้วยครับ ขอบพระคุณครับผม
แม่กับน้องอยู่โซนข้างนอกนะ
ตอนนี้ก็นะครับนักแสดงนะครับน้องช้างผู้สาวก็จะไปพบปะกับท่านผู้มีเกียรตินะครับให้ท่านลงมาถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับให้ท่านลงมา
กันกอดกันเลย เดี๋ยวจะออกมา
ให้อาหารช้างนะครับให้รางวัลน้ำใจนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับผมนะครับลงมา
เดี๋ยวกำลังจะเข้ามาค่ะ พูดนะพูดนะ
สัมผัสมาจับมาถ่ายรูปคู่กับช้างกันได้นะครับนักแสดงผู้สาวก็ล้วนแต่เชื่องนะฮะ
รีบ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  ลากแม่มาเลย โอ้ดึงแม่มา
ตอนนี้ก็ถือว่าท่านให้เกียรติมานะครับ
ฝ้าวยางแห้งครับ
ช่วยเหลือช้างนะครับมามอบอาหารช้างนะครับให้กับช้างได้กินนะครับก็ถือว่า
โอ้
นะครับ เป็นอะไรที่นะครับสูงยิ่งทีเดียวครับผมนะครับท่านให้เกียรติมา
หายคักโอ้ ห่าวยางคักเลยค่ะลูกชายโอ
เยี่ยมเยียนแล้วก็มามอบนะครับอาหารช้างให้ด้วยแล้วก็มอบสตางค์นะครับเข้ากองทุนช่วยเหลือช้างกันด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับนำโดยท่านนะครับ
้ยนะ ไม่ โอ
พลตรีทีแก้วแดงครับผมนะผู้อำนวยการสำนักนะครับตรวจราชการนะครับสำนักงานเจร
้กับแม่สายฟ้า อ้อนอีแม่สายฟ้า <laughs> ทางนู้นทางนู้น
ทหารครับผมนะครับพร้อมคณะนะครับที่มาเยี่ยมเยียนวันนี้
เอ่อ ช้างเยอะไม่มีที่เข้าพากันมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ช่วงนี้ก็นะครับตามอัธยาศัยครับผมในการให้
ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีตรงไหนที่มันอ่า
รางวัลน้ำใจกับน้องช้างนะครับ
ไม่มีที่เข้าเราก็อยู่ฝั่งนี้กันนะคะ
ครับผมนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงเลยนะครับทุกเชือกครับนะครับก็อย่าเพิ่งรีบบอกนะครับรับรางวัลน้ำใจกับท่านผู้มีเกียรติก่อนนะครับ
อะไร กำลังคุยกันว่าเข้ามาทำไมวะนะ <laughs> หิวนมพอหิวนมกินนมพอกินนมก่อนนะ อืม อืม <laughs> เออหายค่ะลูกไส้ค่ะหิวนม มีการคูกินนมด้วย <laughs> อ่าอีแม่ตอนนี้คุณแม่สายฟ้าเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ ให้ให้พี่สายฟ้าเป็นพี่เลี้ยงจอยก่อน เออ <laughs> ไปหากวนคนกินนมตะผานี่วะ คนกำลังกินนมอยู่ เพิ่มพลังก่อนครับ เพิ่มพลังก่อน คันครับ คันคันคัน เนี่ยแม่นางจะให้ดูชัดๆว่าผิวน้องตกกระแบบเร็วมาก ฮะ
ต้องกราบขอบคุณนะครับสำหรับอาหารช้างนะครับที่นะครับมอบให้กับน้องช้างนักแสดงนะครับเป็นการโชว์ชุดรวมของช้างครับผมนะกับคุณ
ก็จะให้ดู ครับ
นะครับทางคณะนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งครับผมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโชว์ชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวให้นะท่านผู้เกียรติได้รับชมถึงความสามารถของช้างในการ
เดี๋ยวเราออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะเพราะว่า
วาดรูปครับผมนะครับโชว์งานด้านศิลปะให้กับนะท่านผู้เกียรตินะครับได้
อ่าพี่สายฟ้าเขาจะวาดรูปนะคะ
รับชมงานด้านศิลปะนะครับก็ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ มีสองแบบมีสองเชือกนะครับ ที่จะโชว์ผลงานให้ท่านผู้เกียรติได้รับชมกันครับผมถ้าไม่เป็นผมนะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างวาดรูปทั้งสองเชือกเลยครับ
อืมพี่เมย์กำลังมา
น้องแสงคำนะครับกับน้องสายฟ้านะครับ แสงคำนะครับความรู้วาดรูปเก่ง
ดีใจดีใจดีใจ
งานด้านศิลปะนะครับชอบในการวาดรูปครับผม
ร้องอ้อนพี่เมย์ใหญ่เลย เออร้องอ้อน
ก็
<laughs> เฮ้ยพลอย ดูพลอยทำ
ครับ
เขากำลังอ้อนกัน พี่พลอยก็อ้อนเหมือนกันพี่พลอย โอ้ย อย่าให้ลูกชายเห็นลูกบอลเด้อ บ่อยากจะเว้าเลย
ยังไงแม่นางก็ฝากตามต่อคลิปสองด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จอยด้วยนะคะ